ที่ใช้งานมาแล้วเราต้องหยอดน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ อ่ะ ฟรีหยอดไปเลย หยอดไปเลยนะครับ แล้วก็เอียงๆ แล้วก็เร่งเครื่องนะครับ ให้น้ำมันมันเข้าโซ่นะครับ นี่นะครับผม อีกด้านหนึ่งครับ ด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง หยอดทั้งสองด้านเลยนะครับ เอาเร่งๆ หน่อยครับ ให้ โอเคครับ เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับ ความแรงครับผม ยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังครับ โบลิตครับ โบลิต โอ้ Molita ครับ Molita นะครับ นะครับผม ครับ นี่นะครับผม ผลงานนะครับ จากการใช้เลื่อย Molita นะครับ เลื่อยแบบใช้แบตนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ใช้แบตแค่ก้อนเดียวเลยนะครับ แบตก้อนเดียวนี่ยังไม่หมดเลยนะครับ ครับ ครับ นี่ดูผลงานนะครับ นี่ ตัดได้เยอะมากเลยครับ นี่ครับ ก้านใหญ่เท่าข้อมือก็ตัดได้สบายนะครับ นี่นะครับผม เรามาดูด้านบนกันเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ เนี่ยยังกิ่งใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับ ตัดสบายเลยครับ นี่ครับผม ครับ ฝากทุกท่านไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับผม นี่นะครับ เป็นแนวเลยนะครับ นี่นะครับผม เจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับผม นี่ครับ Molita นะครับ นะครับ นี่ครับผม เป็นก้อนเดียวก็ยังใช้งานได้นะครับ แล้วยังไม่หมดอีกนะครับ สามารถตัดต่ออีกได้นะครับ ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ครับก็ถือเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นะครับผม เอาต้นกระโทกรกขึ้นเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผม เอาวิธีการใช้ตัวนี้นะครับ เมื่อเราใช้เสร็จนะครับ เราต้อง ชโลมน้ำมันตรงโซ่ไว้ด้วยนะครับ ชโลมน้ำมันนะครับ แล้วก็หาอะไรครอบเก็บดีๆนะครับ ผม ไม่ให้โซ่มันขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมถอดแบตด้วยนะครับ ถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งหลังการใช้งานนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้ามีไฟอยู่นะครับ อันตรายนะครับถึงชีวิตได้นะครับผม นี่นะครับ ครับผม นี่นะครับ วิธีการถอดแบตนะครับ แล้วก็ การถอดแบตก็
พี่ครับ เจ้ากล้วย
ช่วยดีจับให้หน่อย
ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ครับ
พัสดุบ่
ใช่ครับ ใช่พี่อนัทเจ้า
นี่ครับผม
ไหมครับ
การถอดแบตนะครับเรากดปุ่มสีเหลืองนะครับ
ไม่ไม่ครับ อนัทใช่ไหมครับ
ลงแล้วก็ดึงงัดขึ้น
กลัวหมาครับ
หมาไม่กัดหรอก
คือการถอดแบตออกนะครับ
มันเห่า